ได้อะไร ได้อะไร ได้อะไรนะ
ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ หน้านี่ไม่ค่อยโอเลย ก็วันนี้จะมาทำคลิปอะไรเอ่ย ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าไปช้อปปิ้งมาแล้วได้ได้ได้อะไรมากันบ้างนะคะ ก็วันนี้ไปช้อปปิ้งที่ไหนมาเอ่ย Watsons นั่นเอง เราได้อะไรมากันบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เราได้ครีมอาบน้ำมานั่นเอง เป็นสูตรของอะไรเอ่ย สูตรกลิ่นเย็นสดชื่น วัสลีน ไม่ใช่วัสัน วัสลีน ขวดสีเขียวนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น โดฟสเปรย์ สเปรย์เต่า <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทเองมั้งถูกมากก็เลยคว้ามานะคะ มาดูชิ้นต่อไป ก็จะเป็นสำลีเช็ดโทนเนอร์นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาก็ไม่แพงเนาะ รู้สึกว่าจะเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็หยิบมา ได้มาคู่หนึ่ง มาดูชิ้นต่อไป ได้ นี่นี่นี่ เจล เจลมาร์กหน้านะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ผสมคอลลาเจล เป็น อืม สูตรเขา Special Plus อะ เป็นบำรุงผิวหน้าผิวกายปก ปกป้องแสงผิวนุ่มชุ่มชื่นลดการอักเสบนี่ได้หมดเลยนะคะ มันใช้ทำอะไรวะเนี่ย ทาเจลให้ทั่วใบหน้าหลังจากทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้ว หรือทาให้ทั่วบริเวณที่ต้องการ แค่นั้นเอง มันไม่ใช่มาร์กหน้าเป็นเจล คล้ายๆกับครีมอะ นึกว่าเป็นที่มาร์กหน้า คือมาไม่ใช่ ตัวต่อไปก็จะเป็น Perfect Cleansing Water ของ Biore นั่นเองค่ะ อยากลองใช้มานานแล้ว อันนี้พอดีมันได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จากการสมัครเป็นสมาชิกของ Watsons นั่นเอง ก็จะได้ส่วนลดนี้ไป ก็เลยซื้อคว้ามา มาดูชิ้นต่อไปกัน อันนี้ได้ฟรีเป็นอะไรเนี่ย Protect Inti Intimate Day Daily Delicate Care อืม นั่นเอง เป็นสูตรลดอาการ ลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ เป็นที่ล้างจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก Collection นั่นเอง ตอนแรกก็อยากได้นะคะ เพราะดีเห็นมันลดราคาก็เลยซื้อมา แพ็คคู่นะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มัน มันแพ็คมาให้อย่างนี้เลยนะคะ ก็ไปคว้ามาเป็นตัวนี้ นี่ ไปดูได้ที่ watson นี้เนี่ยฮะ ก็ เป็น Biore Biore เออเป็น บีเฟต้าโลชั่นเช็ดเครื่องสำอางอีกแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Cleansing Water จาก <laughs> Derma Action นั่นเองนะคะ ไม่คุ้นนะคะ Derma Action อันนี้สูตรอะไรเอ่ย สูตรผิวที่ต้องการความชุ่มชื่นนะคะ ตอนนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งที่เรามีสีเขียวจะหมดแล้ว มันเป็นสูตร whitening นะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใส ตอนนี้รู้สึกว่าทุกครั้งที่เช็ดหน้าไปคือหน้ามันแห้งก็เลยไป ซื้อเปลี่ยนเป็นสูตรนี้มาลองใช้ดูนะ ตัวต่อไปอ่ะ ก็คือ <laughs> คอเกตนั่นเอง ลดเหลือยี่สิบบาท นะ ก็เลยไปลองซื้อมาใช้ดู ก็วันนี้ก็ใครที่สนใจตอนนี้นะคะ สินค้าจาก เอ่อ watson ก็ลดราคาอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ ก็ สวัสดีค่ะ